MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ VIP Server ID Pass ใน rate 4-9 และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในรายการ Never Nun นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในโลกพ่อมดกันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็เทศกาลฮาโลวีนก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับวันที่3นะครับเดือนหน้าก็จะจบอีเวนต์ของฮาโลวีนแล้วนะทุกคน ก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายๆของฮาโลวีนแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บบรรยากาศของช่วงฮาโลวีนของเกมนี้กันนะครับว่าทางเกมเนี่ยได้สร้างอะไรบ้างนะครับในโลกของพ่อมดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์รอบ map เลยนะครับก็เดี๋ยวเราแต่งตัวเป็นฮาโลวีนเลยเลยกันนะครับแต่งตัวฮาโลวีนนะครับก่อนอื่นเลยให้มาวินกินหัวฟักทองไปก่อนเลยนะครับโอ้โหเท่เลยอะซอมบี้หัวฟักทองนะครับเห็นปะแสงสว่างจะเยอะขึ้นด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรากินหัวฟักทองไปก่อนนะครับโอเคเราจะแต่งตัวฮาโลวีนนะทุกคนเพื่อที่เราจะไปชม map นะครับในโลกของพ่อมดนะครับว่าใน map เนี้ยเขาทำมาดีขนาดไหนนะครับเราจะได้ไปชมด้วยนะครับ NPC แต่ละตัวจะแต่งบ้านเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ทุกคนโอเคมาวินโคตรแจ๋บทุกคนชอบมากเลยนะครับมาวินร่างซอมบี้แล้วก็แต่งหัวฟักทองแบบนี้เท่มากนะครับคือจัดเต็มมากทุกคนโอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราไปลุยกันเลยทุกคนพร้อมที่จะไปชมโลกฮาโลวีนของโลกพ่อมดแน่ทุกคนอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้นี่มีผึ้งมาชุมนุมเต็มไปหมดเลยมาวินมีผึ้งอะไรเต็มไปหมดเลยสวยมากเลยอ่ะก็ในโลกของฮาโลวีนนะครับในโลกพ่อมดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า NPC อ่ะตกแต่งบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับในแต่ละ NPC นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูนี่เลยนะครับ NPC ตัวแรกนะครับเป็น NPC ชายชราบ้านนะครับหรือว่านักบดาน้ำนะครับนี่เขาก็จะอยู่บ้านคนเดียวนะครับอันนี้ก็จะมีมงกุฎด้วยแล้วก็เขาแต่งบ้านในฮาโลวีนก็จะแต่งเป็นแค่ฟักทองนะครับหัวฟักทองเท่ๆอันหนึ่งนะครับก็สวยงามเหมือนกันนะ ก็ชายชราบ้านนี่ไม่ค่อยมีงบในการเงินเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบว่าแต่งเป็นหัวฟักทองอันเดียวนะครับอยู่ข้างๆถังขยะนะครับนี่เราก็มาเยี่ยมชายชราบ้านนะวันนี้ทุกคนแล้วก็เขากำลังย่างกบกินด้วยนะครับเจ๋งมากเลยนะครับมีแค่ฟักทองอันเดียวนะเป็นหัวฟักทองสีนี้นะทุกคนสีคลาสสิกเลยนะครับสี original นะครับก็สำหรับเจ้านักบรรดาน้ำนะครับหรือว่าชายชราบ้าก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับข้อมูล NPC ตัวนี้นะครับส่วนมากที่เราทำ quest นะครับเขาจะกลัวเอเลี่ยนนะครับถ้าเราจะเอาผีมาหลอกเขาก็เอาผีเอเลี่ยนมาหลอกเขานะครับไอ้เจ้าชายชราบ้านี่นะครับหรือไม่ก็แม่มดนะครับแปลงเป็นแม่มดแล้วมาหลอกเขาเขาก็จะกลัวเหมือนกันนะครับก็แต่งบ้านแค่หัวฟักทองอย่างเดียวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดู NPC ตัวอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแวะไปดูบ้าน NPC ก่อนแล้วกันนะครับในรอบ map นะทุกคนก็ NPC ตรงนี้ก็จะเป็น NPC ของผู้พัฒนาเกมนี้ครับแต่ว่าแต่งบ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดูดิไม่มีอะไรเลยนะครับสำหรับผู้พัฒนาเกมนี้แต่งบ้านมีแค่ข้างๆนี้นะครับเป็นหัวฟักทองสีเขียวทุกคนนี่นะฮะแต่งแค่ข้างๆต้นไม้แค่นี้เองสำหรับ NPC นี้นะครับส่วนมากจะกลัวพวกอะไรนะแมงมุมบ้านหรือว่าตดนะฮะสำหรับฟ็อกลีซี่นะครับจะกลัวพวกนี้ซะมากกว่านะครับก็จุดนี้นะครับผมการแลกของนี้เราแลกไปครบทุกอย่างแล้วนะครับ นี่ไม่ว่าจะเป็นหม้อนะครับหม้อทุกอย่างเลยแล้วก็เป็น item ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าตกแต่งหัวฟักทองมาอันนึงนะทุกคนเป็นหัวฟักทองธรรมดานะครับก็สวยดีเหมือนกันนะในรอบๆแมปนะครับส่วนตรงนี้ไม่ได้เป็นฟักทองอะไรไม่รู้โคตรเท่เลยทุกคนเนี่ยอันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะครับเป็นแค่จุดประดับเฉยๆนะครับแต่ว่ามาวินเราเป็นอะไรไม่รู้ดูดิมาวินเป็นไรตรงนี้เป็นจุดของฟักทองนะทุกคนก็เป็นจุดรวมฟักทองเลยนะครับฟักทองคล้ายๆแบบว่าใน Minecraft ดูดิคล้ายๆแบบว่าวงจรระเบิดอะใน Minecraft นะทุกคนดิต่อวงจรนะครับ พอเราเปิดสวิตช์นะครับจะมีไฟขึ้นมาหรือเปล่าแล้วก็ระเบิดหรือว่า <laughs> จุดนี้ก็จะเป็นจุดรวมฟักทองนะครับฟักทองแบบว่าธรรมดามากส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะตรงนี้ผมก็ชอบมาถ่ายรูปเหมือนกันนะครับมีแบบว่าฟักทองสีม่วงนี่สวยนะทุกคนแล้วก็ฟักทองสีเขียวนะครับรูปยิ้มเลยนะฮะตรงนี้จะเป็นลูกตาเว้ยโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็มีผีด้วยเอ้ยดูดิมีโกสตรงนี้ด้วยทุกคนเนี่ยผีนะครับผีหลอกนะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นลูกตาโคตรเท่เลยดูดิทุกคนเป็นลูกตาสีม่วงอะไรไม่รู้อะทุกคนสวยนะผมชอบตรงนี้นะครับดูดิในส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวนะมีแก๊งปูด้วยเหรอแก๊งปูกำลังไปไหนกันอะอ๋อนี่แก๊งปูแก๊งปู นี่มีแก๊งปูด้วยของเราเป็นแก๊งฟักทองนะครับแต่ว่ามาวินดันบักดูดิมาวินมาดูแก๊งปูเร็วนี่เลยครับแก๊งปูเจอแก๊งฟักทองนะครับ เราเป็นแก๊งฮาโลวีนฟักทองนะครับ เราไปเจอแก๊งปูเฉยเลยมาวินมาทางนี้เร็วแม่มาเดินติดอะไรเนี่ย มาวินเดินติดทุกคนนะมาวินเมามากเลยสำหรับฮาโลวีนนะครับที่ตกแต่งมาในโลกพ่อมดอีกก็จะเป็นสุสานนะครับสุสานรอบๆ map นะครับตรงนี้สุสานตรงนี้ก็แบบว่าถ้ามันหมดฮาโลวีนอาจจะแบบโล่งๆไปเลยนะอาจจะเหงาๆเลยนะครับสุสานตรงนี้ก็ต้องระวังซอมบี้ด้วยนะครับซอมบี้จะออกมาอาละวาดนะครับในช่วงฮาโลวีนโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านแม่มดกันบ้างนะครับ NPC แม่มดนะครับมาดูว่าเขาจะตกแต่งบ้านเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาเก็บบรรยากาศของฮาโลวีนเอาไว้นะทุกคนเข้าไปก็จะเจอพวกแม่มดนะครับแม่มดตัวแรกของเรานะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับแม่มดกรินดานะครับกินดาก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีพวกของกินดาซะมากกว่านะครับจะเอาเป็นหัวฟักทองมาตั้งเอาไว้นะครับเพิ่มความสวยงามของบ้านของ NPC นะครับแค่มีหัวฟักทองเหมือนกับชายชราบ้านนะครับก็สำหรับแม่มดนะครับผมก็ NPC เขาตกแต่งแค่หัวฟักทองนะครับเพื่อเพิ่มแสงสว่างในถ้ำนะทุกคนเพราะว่าแม่มดอาจจะอาศัยอยู่ในถ้ำนี้นะครับในถ้ำตรงรถไฟนะทุกคนก็มีแค่หัวฟักทองอันเดียวนะครับ สำหรับแม่มดนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะครับโอเคสำหรับส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีสุสานที่เข้ามาใหม่ตรงหน้าถ้ำค้างคาวนะทุกคนส่วนตรงถ้ำค้างคาวนะทุกคนก็จะมีแบบว่าฟักทองสีแดงหัวฟักทองเท่มากเลยเนี่ยชอบหัวฟักทองสีแดงมากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้มีซอมบี้ไล่ตบเราเข้าถ้ำมาแล้วว้ายหนีเร็วมาวินหนีเร็วเราไม่มีอาวุธนะครับสำหรับในถ้ำนี้นะครับภายในถ้ำก็ไม่มีการตกแต่งของฮาโลวีนอะไรเลยนะครับนอกจากหน้าถ้ำนะครับหน้าถ้ำจะเป็นหัวฟักทองสีแดงนะครับส่วนในถ้ำก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเท่มากเลยทุกคนเนี่ยพาทุกคนมาประจนภัยนะครับเวลาเราใส่หัวฟักทองมานะครับดูดิมันจะมีแสงนะครับ มันจะแสงสว่างภายในถ้ำนะครับภายในถ้ำเราจะมองเห็นได้นะครับเพราะว่าเราใส่หัวฟักทองมานะครับแสงสว่างจะแบบว่าดูดิจะสว่างรอบๆตัวเรานะครับเหมาะกับช่วงฮาโลวีนที่ถ้าเราเข้าไปตรงไหนมืดๆนะครับเราก็จะได้แสงสว่างของฟักทองที่เราใส่มานะครับเดี๋ยวเราไปดูของพ่อมดกันบ้างนะครับในส่วนของพ่อมดว่าจะมีอะไรเจ๋งๆไหมนะครับส่วนหน้าถ้ำพ่อมดนะครับก็จะมีหุ่นผีด้วยนะทุกคนหุ่นผีนี่ก็เพิ่งมาใหม่เลยนะครับในหน้าถ้ำของพ่อมดแล้วก็หน้าถ้ำก็จะมีฟักทองสีเขียวโคตรสวยเลยนะครับดูดิ สำหรับหน้าถ้ำ ในส่วนของบ้านพ่อมดก็จะประมาณนี้นะทุกคนมีเทียนนะครับแล้วก็มีฟักทองนะครับหัวฟักทองสีแดงนะครับจะเป็นออกแนวดุๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีสีส้มด้วยนะอันนี้นะฮะสวยงามนะครับสีส้มนี่เป็นสีที่แบบว่าคลาสสิกสุดแล้วนะครับแล้วก็สวยนะครับ สวยแบบเรียบๆนะครับโอเคทุกคนในบ้านของพ่อมดก็ประมาณนี้นะครับก็สวยงามอยู่เหมือนกันพอออกมาข้างนอกก็จะเจอหุ่นผีนะครับดีนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูชนเผ่าของกอบบินนะครับว่าจะแต่งเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ในเมืองของกอบบินนะครับก็จะมีแบบว่าก่อนเข้าเมืองก็จะมีนี่เลยนะครับหัวฟักทองนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับในเมืองของกอบบินก็จะมีผีนี้ด้วยเหรอจะมีหุ่นผีใส่แว่นด้วยนะครับและก็จะมีสุสานตรงนี้นะครับสุสานที่เข้ามาตรงนี้นะครับเราอย่าเดินเข้าสุสานเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวโดนซอมบี้ตบนะครับสุสานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกอบบินนะครับเขาจะตกแต่งนี้นะครับฟักทองสีนี้นะครับสีเขียวอันนี้นะครับเท่มากเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนข้างในกันนะครับจะตกแต่งอะไรเพิ่มไหมนะครับ สำหรับนี้มีแบบว่ากอบบินเด็กนะทุกคนนี่นะครับกอบบินคิดนะครับก็จะอยู่ข้างๆของฟักทองนี้เลยนะครับสีส้มนะครับแล้วก็จะมีฟักทองสีม่วงนะครับผมก็ชอบเหมือนกันนะฟักทองสีม่วงเนี่ยมันดูแบบว่ามันดู dark ๆเลยนะครับสีม่วงนี้มืดๆไปหมดเลยนะครับมีเทียนตรงนี้ตกแต่งนะครับสำหรับกอบบินนะครับก็สำหรับกอบบินนี่ตกแต่งเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับฟักทองเนี่ยจะเยอะนะครับแล้วก็มีเทียนด้วยนะครับสำหรับเทศกาลของฮาโลวีนนะครับสำหรับ NPC กอบบินก็แต่งประมาณนี้นะครับสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในถ้ำก่อนนะในถ้ำนี้ผมก็ชอบนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในโลกพ่อมดภายในถ้ำจะแต่งอะไรบ้างนี่มาถึงก็เท่เลยนะครับมีเทียนแล้วก็มีหัวฟักทองตั้งอยู่นะครับภายในถ้ำว้าวพอเข้ามาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนี่ก็จะเป็นภายในขับนะครับอันนี้เป็นถ้ำนะครับถ้ำใต้น้ำนะครับก็จะมีขับนะทุกคนเท่มากแล้วก็จะมีตกแต่งของหัวฟักทอง2อันตรงนี้นะครับแล้วก็ดูดิมีหัวฟักทองเท่ๆอันนี้ด้วยสีแดงนะครับเป็นตรงลำโพง สวยงามมากตรงนี้ก็จะมีเทียนแล้วก็ตรงตู้น้ำนี่หิวน้ำเลยนะครับพูดเยอะหิวน้ำขอน้ำด้วยครับ <laughs> ขอน้ำขวดหนึ่งได้ไหมครับ นะครับน้ำน่ากินมากเป็นน้ำแม่มดนะครับประเดิมในขับสักหน่อยทุกคน เต้นในขับสักหน่อยนะครับไม่ได้เต้นนานไม่ได้เต้นนานทุกคนก็สำหรับในช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนในโลกพ่อมดก็มีประมาณนี้นะครับในการตกแต่ง map นะครับสวยงามดีเหมือนกันนะครับบรรยากาศก็จะดูหลอนๆนิดๆนะครับทุกคนก็ถ้าเราพลาดจุดไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับที่เราไม่ได้ไปดูในช่วงของฮาโลวีนนะครับโอเคครับทุกคนก็ทุกคนชอบในส่วนไหนของอีเวนต์ฮาโลวีนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะทุกคนบ๊ายบาย